สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผม อ่าฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาลุยกันเลยนะครับผม เมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ เราส่งข้อมูลไปบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้เรา list ข้อมูลที่ไปบันทึกเนี่ย มาเป็นตารางให้เราดูหน่อยนะครับ ว่าในฐานข้อมูลเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับผม โอเค ผมก็จะไปที่ เริ่มต้นที่ backend นะครับผมเขียนส่งเป็น เอ พี ไอ ออกมาก่อนเนาะ นะครับ เริ่มที่ตรงไหนครับ เริ่มที่โฟลเดอร์ server route นะครับ เริ่มที่ route เหมือนเดิมนะครับ route แล้วก็ไปที่ event นะครับผม เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย เราโพสเรา method post มาเก็บข้อมูลแล้ว เดี๋ยวต่อไปเรา get นะครับผม get ข้อมูลเขียนเป็น เอ พี ไอ ไว้ เม็ดไอ controller ตัวนี้เนาะ list event เดี๋ยวเราเอา middleware สองตัวนี้มาใส่ด้วยนะครับ ก็คือ ไม่ได้ใครก็ได้นะครับที่มา get นะครับ ต้องเป็นคนที่อนุญาตเท่านั้นนะครับผมถึงจะมาดึงข้อมูลได้นะครับ ผมก็ copy middleware มาใส่นะครับผม อ๋อเดี๋ยวผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น private ด้วยเนาะ อ่ะให้เรารู้ไว้นะครับว่า access การเข้าถึงเนี่ยต้องเป็น private ก็คือต้องส่งโทเค็นมา ก็เสร็จนะครับในส่วนของ controller เอ้ยไม่ใช่ในส่วนของ route ต่อไปเราก็ไปดู controller ตัวนี้กัน list event ไปที่โฟลเดอร์ controller นะครับ ไฟล์ event list event นะฮะเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรให้มันเลยนะครับผม เราไปเขียน ดึงข้อมูลออกมาจากฐานข้อมูลนะครับผม อย่างไรนะครับ ก็ประกาศตัวแปรง่ายๆ มาสักตัวหนึ่ง ว่า data event ก็ได้นะครับผม อันนั้นอันนั้น event data นี้ data event นะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ <coughs> await ตามด้วยชื่อฐานข้อมูลที่เราติดที่เรา import เข้ามา ชื่อโมเดลที่เรา import เข้ามานะครับ เห็นไหม เราใช้ตัวนี้นะครับผม เข้าไปหาข้อมูลใช้ method มี method find ค้นหาด้วยอะไร เราไม่ได้ค้นหาอะไร เราเอามาทั้งหมดนะครับ ใส่วงเล็บว่างๆไว้ก็ได้นะครับผม แล้วก็ให้มัน sort เรียงตาม created at นะครับผม เท่ากับลบหนึ่ง แล้วก็สั่ง execute อ่า แล้วเราก็ลอง let send ไปที่หน้าบ้านนะครับผม ส่งไปที่หน้าบ้าน ใครมาขอก็ส่งไป แต่คุณต้องส่งโทเค็นมาแลกนะครับผม ถึงจะได้ข้อมูลนะครับ ไม่งั้นก็ผ่าน middleware เรามาไม่ได้นะครับผม อ่า ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ผมเขียนถูกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเรียกใช้กันเลย ก่อนอื่นผมขอกลับมาดูที่ไฟล์ route ไม่ต้องดูก็ได้หรอกนะครับ เนี่ย endpoint เราคือ slash event อยู่แล้ว เปลี่ยนแค่ method นะครับผม get ใช่ไหม ได้ มา มาเริ่มเขียนที่ฝั่งหน้าบ้านกันนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ client src function event นะครับ เดี๋ยวเราเขียนฟังก์ชันกันก่อนนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วเราเขียนฟังก์ชัน method post ส่งไปบันทึก วันนี้ครั้งคลิปนี้นะครับ เราก็บล็อกก๊อปมาอีกบล็อกหนึ่งนะครับผม เปลี่ยนจาก create event เป็น list list event ก็ได้ list เนาะ parameter เอาออกนะครับ value เอาออก ส่งไปแต่ token นะครับผม value ตรงนี้ก็เอาออกนะครับ method เปลี่ยนเป็น get นะครับผม ขออนุญาตแป๊บนึง get โอเค กลัวหลังบ้านผิด <laughs> endpoint เดิมนะครับ เปลี่ยนแต่ method นะครับผม ส่งค่าไปเหมือนเดิมนะครับ ชื่อฟังก์ชัน โอเค เดี๋ยวเราก็เอาฟังก์ชันนี้นะครับผม ไป ไป import ที่ตัว ให้เรามาที่โฟลเดอร์ page นะครับผม admin insert event นะครับผม เลื่อนขึ้นไปด้านบนก่อนเพื่อนเลยนะครับ ฟังก์ชันใช่ไหม create แล้ว เดี๋ยวผมเอามาต่อตรงนี้เนาะ ไว้ตรงไหนก็ได้นะครับผม list event อ่า เรา import ฟังก์ชัน list event มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเรียกใช้ตรงไหนรู้ไหมครับ ตรงฟังก์ชัน load data ของเราไงนะครับผม เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชัน load data ของเราเนี่ย โอ้โห get สารพัด get เลยนะครับผม เพิ่มไปอีกนะครับผม เพิ่มไปอีกตัวนึง ก๊อปมาเลยบล็อกนี้ ก๊อปบล็อกนี้มา อย่าลืมเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับผม เป็น list ถูกไหม ทำไมมันไม่ขึ้นให้ผม list event นะครับผม เดี๋ยวเรา console log ออกมาดูก่อนนะครับ ยังไม่ต้องสั่งมันบันทึกนะครับผม สั่ง สั่งมัน console log ออกมาดูก่อน ดูซิว่าข้อมูลเรามาไหม ขออนุญาตเปิดหน้าบ้านขึ้นมา เดี๋ยวผมขอล็อกอินนิดหนึ่งนะครับ โทเค็นหมดอายุหมดอายุ ไปที่เพิ่มกิจกรรม มีสาม ยานายอาร์ม สามนี่คืออะไร สามนี่คืออะไร ไม่ใช่แล้ว ตรงนี้เดี๋ยวผมปิด console log นี้ไปก่อนนะครับ จะได้ไม่สับสนกันนะครับผม ตรง list event ตรงนี้เนาะ get สามศูนย์สี่ get สามศูนย์สี่ เหมือนจะ get มาไม่สำเร็จนะ get get event list res data ส่งโทเค็นไป เดี๋ยวผมมาเช็คที่หลังบ้านนิดนึงนะครับผม ผมเอา console log หลังบ้านไปคู่กันเลย ตรงนี้เลยนะครับ ผมวิธีเช็คของผมนะครับ ผมไปที่ controller นะครับผม ตรงนี้เลยนะครับ ผมขอ console log data event ออกมาดูหน่อยนะครับผม อ่า ผมสั่ง console log เฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ refresh ที่หน้าเว็บหนึ่งครั้ง อืมฮึมานะนี่ ทำไปเล่นไป แคมป์มา event ขอดูที่หน้าบ้านหน่อยดิ หน้าบ้านไม่เห็นมีอะไรเลย แต่หลังบ้านเหมือนมันแสดงนะ เนี่ย ชื่อกิจกรรม จำนวนเงิน แล้วก็ส่ง res send data event ไป ใช่ไหมฮะ res ก็คือได้ข้อมูลออกมาจากฐานข้อมูลแล้วนะครับ ส่งไปหน้าบ้านแล้ว ที่หน้าบ้านทำอะไรอยู่ list event console log res data console log res เฉยๆสิ ได้อะไร อ่า ได้มาเป็น array โอเค โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย ก็คือได้ข้อมูลเรียบร้อยนะครับผม สามศูนย์สี่แล้ว res จุด data res จุด data res จุด data เดี๋ยวผมลองเข้าไปถึงตัวแปร data ดูสิ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ่าฮะ ได้ข้อมูลมานะครับ ที่เราเพิ่มไปเมื่อครั้งที่แล้ว เดี๋ยวผมลองเพิ่มอีกสักอันที่จะได้เห็น จะได้เห็นชัดเจนนะครับ จะได้เห็นตัวอย่าง ชื่อกิจกรรมที่สอง ประเภทเป็นรอยไถฝึกอบรมเหมือนเดิม สโมสรรอยไถเหมือนเดิม สถานที่มวกเหล็กเหมือนเดิม วันที่เริ่ม วันที่หนึ่ง จบวันที่สองสิ ค่าเข้าร่วม หนึ่งพัน บาท ลิงก์เพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 กดส่งไป อ่า ก็ได้กิจกรรมกลับมา โอเค โอเค ถูกต้อง เรียบร้อยนะครับ อืม list event หลังจากส่งไป สั่งมัน list event สั่งมัน get ข้อมูลทั้งหมด โอเค ทีนี้ เดี๋ยวเราเอาข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยนะครับผม เราได้ข้อมูลมาแล้วนะครับผม ผม refresh ให้ดูอีกรอบนึงมันก็ต้องมาสองข้อมูลสอง array ใช่ไหมฮะ ไม่มาก็ผิด อ่า นี่ ตัวนี้นะครับผม ได้มาสอง array ถูกต้องแล้ว ชื่อกิจกรรมที่สอง กับชื่อกิจกรรมเฉยๆ ตอนนี้เราได้ข้อมูลมาแล้ว เดี๋ยวเราเอามา loop ใส่ตารางนะครับผม ทีนี้เราเอามา loop ใส่ตาราง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่ได้สั่งมันบันทึกเลยนะครับผม ไปสร้างตัวแปรมาตัวหนึ่ง สร้างมาอีกตัวหนึ่งนะครับผม ผมก๊อปเลยนะ Alternate Shift แล้วก็ลูกศรลงล่าง เป็น Event กับ Set Event ผมก็ก๊อป Set Event นะครับผม ไปใส่ด้านล่าง ตรงโหลดเมื่อกี้แหละ ตรง list เมื่อกี้แหละนะครับ ตรงนี้นะครับผม ใส่แทน console log โอเค ทีนี้ตัวแปรเราก็เก็บข้อมูลเรียบร้อย ผมจะลอง console log event เอาไว้ก่อนนะครับ ผมจะ console log event เอาไว้ก่อน เอาไว้ดูชื่อตัวแปร นี่ console log event ไว้ดูเห็นไหม ทีนี้สำหรับ table นะครับผม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราใช้ table ของ Ant เหมือนเดิมนะครับ ใช้ของ Ant เหมือนเดิม ถ้าท่านใดอยากให้ผมแนะนำ table ของ Bootstrap หรืออะไรก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ผมใช้อันนี้มา มีเราค่อนข้างจะมีตัวอย่างเยอะแล้วนะครับสำหรับตัว Ant เนี่ย เลื่อนลงมานะครับ มาในส่วนของ Component นะครับ ฝั่งซ้ายก็ไปที่ Table ผมเลื่อนขึ้นมาด้านบนก่อนเลยนะครับ import table มาก่อนเพื่อนเลยนะครับ import table มาก่อนเพื่อนเลยเห็นไหมครับเนี่ยโอเคนะครับก๊อปในส่วนของคอลัมน์นะครับก๊อปในส่วนของคอลัมน์ก่อนเนาะเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาผมจะเอาไว้ล่างสุดเลยไปเขียนเป็น component ใหม่ก็ดีนะ ดีเหมือนกันนะครับผมโค้ดจะได้ไม่ไม่ยาว เราเพิ่งแค่ import เข้ามาเองนะครับเนี่ยเราเพิ่งแค่ import table เข้ามาเองเอาออกไปเลย เดี๋ยวผมพาเขียน ไปไว้อีกไฟล์หนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากนะครับผมก็ new ไฟล์ขึ้นมาใหม่ ผมไปที่โฟลเดอร์ component แล้วกันนะครับเอาไว้ที่นี่แล้วกันนะครับผมเป็น เป็น table event.js นะครับ ข้างในนี้ rafce นะครับ rafce อ่าไม่มาให้ผมอ่ะมาแล้วโอเค import table เข้ามานะครับ from ant นะครับผม ถูกไหม ทำไมคอนถึงเป็นสีนี้โอเค อ่าเดี๋ยวเราสั่งแสดงข้อความง่ายๆก่อนว่า เอช หนึ่ง table event อ่าเดี๋ยวเราไปเรียกใช้ที่ ไฟล์เมื่อกี้เนี่ยที่ insert event นะครับเรียกใช้ table นี้นะครับผม import ก่อนนะครับ import ก่อนเนาะ import table event นะครับ จากไหน จาก folder component จาก ชื่อไฟล์ table event นะครับ ทีนี้เราก็ไปเรียกใช้ component ตรงนี้ component นี้นะครับ table event เนี่ยที่ด้านล่างนะครับผม เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา ทันผมอยู่นะนะ เลื่อนลงมานะครับผมเลื่อนลงมา จะไว้ตรงไหนดี เนี่ยเห็นไหมโค้ดมันยาวนะ เดี๋ยวผมย่อเดี๋ยวผมย่อเดี๋ยวผมย่อให้ โคลัมน์นี้ อ่า เอาไว้นอก row เลยแล้วกัน new row ขึ้นมาใหม่ ผมจะไม่เรื่องความสวยอะไรมากนะครับผม row ขึ้นมาใหม่แล้วเราก็ table มามาวางไม่ต้องส่งอะไรเดี๋ยวค่อยส่งนะครับ ทีนี้ในหน้าเว็บมันก็จะต้องมี table มาวางอยู่ด้านล่างโอเคนะครับเห็นไหมไม่ยากนะครับไม่ยาก นี่ table เรามาแล้ว เดี๋ยวเราใส่คอลัมน์ ใส่คอลัมน์มาครอบไว้ทีนึง ผมจะไม่เรื่องความสวยผมจะไม่อะไรมากมายเนาะแล้วก็ใส่ ใส่การ์ดดีไหม ใส่การ์ดไปด้วยก็ได้นะครับ ย้ายขึ้นไป อ่า table เราอยู่ในอยู่ในอยู่ในคอลัมน์อยู่ในการ์ดนะครับ table เราอยู่นี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมคอลัมน์เดี๋ยวผมใส่ให้มันเต็มแถวไปเลย span ยี่สิบสี่ไปเลยนะครับผม โอเค มาลุยกันต่อนะครับผม เดี๋ยวเราลองสั่ง เดี๋ยวเราจะต้องส่ง property ส่งค่าส่งค่า event เนี่ยไปให้ table ด้วยนะครับ เพื่อเอาไป render อีก component หนึ่งนะครับ ก็คือส่งข้อมูลให้พูดง่ายๆนะครับ ส่งข้อมูล event ผมใช้ชื่อว่า เดี๋ยวนะ ผมขอขึ้นไปดูตัวแปรหน่อย เราจะต้องส่ง event เนี่ยนะครับ ให้ table นะครับผม ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากง่ายมากๆเลยนะครับ ก็ผมตั้งชื่อว่า data ก็ได้ แล้วก็ส่ง เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ส่งข้อมูลไปให้ table นะครับผม ทีนี้เราก็ไปเขียนที่ table นะครับ รับค่าก่อนเนาะ รับค่าก่อนนะครับ เราอะไร เมื่อกี้นี่ data ผมลองสั่งแสดงข้อความง่ายๆนะครับผม JSON stringify data อ่า อันนี้ผมลองสั่งมันแสดงข้อข้อความง่ายๆนะครับผม แปลงมันเป็น string แล้วก็สั่งมัน print ก็คือตอนนี้ข้อมูลเราถึงไฟล์ Data แล้ว มาถึง component นี้แล้วนะครับผม ที่เหลือก็ loop ใส่ table แค่นั้นเองนะครับผม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเอา เรา import table มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา import ตัว column เข้ามาก่อน column นี่ที่เรากำลังจะทำกัน แล้วผมขออนุญาตเปลี่ยนเปลี่ยนไฟล์ไงนะมาวางไว้ตรงนี้นะครับ ลบเหลืออันเดียวพอ ลบเหลืออันเดียวพอ โอเค ทีนี้เราก็เอา table มา เอา table มา นี่ table นี้ ผมหาอะไรของผม ตรงนี้นะครับ table นี้ มาวางเลยนะครับ มาวาง Data source นะครับผม ก็คือ Data Column ก็คือ Column กด save เลย มาไหม มาดูกัน มันต้องมี error แหละ ถูกต้องแล้ว Raw data is not function.
เดี๋ยวนะผมผมทำอะไรของผมนะ เดี๋ยวผมขอผมขอดูข้อมูลดิบๆมันก่อนนะครับ อ่ามีจุด Data ด้วยมีจุด Data ด้วยนะครับผม Data จุด Data Data จุด Data ก็คือเข้าไปให้ถึง Array นะครับผม โอเค ตารางมาแล้วนะครับ ตารางมาแล้ว เดี๋ยวผมจะปิด ยังไม่ปิดดีกว่า ผมเอาไว้ดูก่อนนะครับ ตัวตัว string file เดี๋ยวผมเอาไว้ดูก่อนนะครับ ผมยังไม่ปิด ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นี้ผมใส่ data จุด data นะครับผม เพราะเราต้องเข้าไปให้ถึง object ข้างในนะครับผม มันมี data คั่นอยู่เห็นไหมครับ มันมีชื่อ key ตรงนี้คั่นอยู่นะครับ name name อะไรอะ title ก็คือ ชื่อกิจกรรม data index นะครับ ก็คือ key ของ object เรา ก็คือ ev name นะครับผม ผมก็ copy ev name มาใส่ ใส่ตรง key ด้วยเลยนะครับ ผมก็เซฟมาแล้วเห็นไหมฮะ ง่ายนะครับ data อ่า table ของ ant เนี่ยนะครับ บล็อกที่สอง คอลัมน์ที่สอง ผมก็ copy บล็อกนี้มาเลย เดี๋ยวผมใส่ลูกน้ำก่อน เป็นอะไรต่อไป โอ้ เดี๋ยว ข้อมูลเราต้องจอยนะครับ ผมต้องจอย ได้ ก็ไม่ยาก เดี๋ยวเราเอาพวกวันที่ออกมาก่อนนะครับ เอาวันที่ อยู่ไหน ชื่อ อ้อ มันยาวไปนู่น เอาราคา เอาสิ่งที่มันง่ายๆออกมาก่อนนะครับผม วันที่อยู่ไหน อยู่ไหน วันที่ ไพ่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ วันที่เหมือนไม่ได้บันทึกลงฐานข้อมูลปะ Type Organize Location Price โอ้โห เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ Event แม่ลืมมาชื่อไม่ได้บันทึกลงฐานข้อมูลนะครับผม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ ผมขอไปดู ผมขอกดส่งข้อมูลเข้ามาใหม่ เดี๋ยวผมไล่หลังบ้านแป๊บนึงนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ มีบั๊กเกิดขึ้นจาก อี พี ที่แล้วนะครับ วันที่ไม่ไป เริ่มที่ insert event ส่งข้อมูลไป มาที่ controller บันทึกตรงนี้ ผมขอ console log ตัวนี้ปิดไป ผมขอ console log request body ดูก่อนนะครับผม เปิด เปิดนี้ขึ้นมา เปิด command ขึ้นมา ส่งข้อมูลไปบันทึกนะครับ E V F date มานะ ข้อมูลถึงถึงหลังบ้านอยู่นะครับผม ลงฐานข้อมูลเรียบร้อย แต่ตัวเดทไม่ลง ตัววันที่ไม่ลงนะครับ วันที่ไม่ลงเพราะว่า เดี๋ยวเราไปดูในโมเดลกัน Event อ๋อ F day ชื่อผิดนะครับผม ชื่อในฐานข้อมูลผิด มันเป็น F date อะ E V D A T E T E อ่า ผมแก้ตรงนี้นะครับ ชื่อตัวแปรผมสร้างผิดนะครับผม มันไม่ตรงกับข้อมูลที่ส่งมานะครับ ตัวนี้เนาะ E V F date กับ L date นะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่งข้อมูลมาบันทึกอีกรอบหนึ่ง F date L date มาแล้ว โอเค ก็ค่อยๆไล่ไปนะครับผม คู่กันอยู่แล้ว โอ้ย เอาลุยต่อ ลุยต่อนะครับผม ขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ขอโทษครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะ ตอนนี้ข้อมูลเราก็ลงเรียบร้อยแล้ว เรื่องจอยเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังเนาะ เดี๋ยวเรา เพราะว่ามันจะยาวนะครับ เราเอาข้อมูลง่ายๆมาใส่ตารางก่อนนะครับ เช่น ไปที่ไฟล์ Event นะครับ Table Event นะครับ เช่นวันที่เริ่มกิจกรรม เป็นอะไรเมื่อกี้นี่ E V F F date อ่าวันที่เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวผมพาแปลง เดี๋ยวผมพาแปลงวันที่เนาะ เดี๋ยวเอาไว้ อี พี ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราเอาตาราง list ตารางให้ครบก่อน ผมก็เอามาอีกนะ เป็นวันที่ สิ้นสุด เป็น L date เป็น L date ก๊อปมาอีกบล็อกนึงนะครับ ผมเป็นราคา ราคากับลิงก์เพิ่มเติม ค่าเข้า ร่วม กิจกรรมใช่ไหม ค่าเข้าร่วมกิจกรรม อี วี price อี วี price อีกอันนึง ลิงก์เพิ่มเติมนะครับผม อี วี ลิงก์ป่ะ โอเค เปลี่ยนตรงนี้ด้วย ตรงคีย์ด้วยนะครับผม อ่า อี พี นี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า list ข้อมูลใส่ตารางเนาะ เรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ง่ายนะครับผม เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ ผมพาแปลงวันที่ก่อนแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ อี พี นี้เราได้ข้อมูลมาใส่ตารางเรียบร้อยแล้วนะครับ โค้ดทันผมอยู่เนาะ ตรงนี้เนาะ โอเค ผมขออนุญาตขยายจอใหญ่ตรงนี้ให้ดู ตรงนี้อย่าเพิ่งไปสนนะครับ ผมปริ้นข้อมูลออกมาดูเฉยๆนะครับ ในส่วนของ Table นะครับ เดี๋ยวก็จะมีอีกสามอัน เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมพาจอย จอยสามตารางนะครับ ใน MongoDB เนาะ วันที่เดี๋ยวผมพาแปลงนะครับ แล้วก็ทำ edit กับลบ อืม ไม่ยากนะครับ ใกล้จบแล้ว โปรเจกต์ของเรา โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่พาไปแก้นู่นแก้นี่นะครับผม โอเค ถ้ามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ